สวัสดีครับ พบกับพี่อู๊ดในวันที่ 3 กับการเอาชีวิตรอดบนเกาะอุ้ยอะไรนะโอ้ยโหต้นไม้โตเต็มเลยท่านผู้ชมฝนตกต้นไม้โตเต็มเลยโอ้โหท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนแล้วเราจะไปไงวะโอ้โหต้นไม้ขึ้นเต็มเลยโอ้โห ป่าเต็มเกาะ โอ้โห ปลูกแน่นเกินโอ้โหคราวนี้เราไม่ต้องกลัวแล้วว่าเราจะไม่มีต้นไม้นะโอ้โหต้นไม้อุดมสมบูรณ์มากเลย ปลูกแป๊บเดียวโตเลยฝนตกคืนเดียวต้นไม้โตเลยนะท่านผู้ชม สุดยอดมากๆตัดก่อน <laughs> ตัดก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะได้ทำบ้านสวยๆแล้วก็ทำสะพานข้ามไปอีกเกาะหนึ่งเนี่ยจะได้ไม่ต้องว่ายน้ำไปนะ ใช้ทำสะพานข้ามไปอีกเกาะหนึ่งนะท่านผู้ชม แล้วก็จะได้ทำบ้านสวยๆอยู่ข้างนอกไม่ต้องมาอยู่ในรู ดีไหมพังเลย พังเลย โอเค เก็บก่อนเก็บไว้หมด ใบไม้มีค่า เอาไปคราฟต้นไม้ได้ด้วย โอ้โห หนาแน่นจริงๆนะท่านผู้ชมฮะโอ้โห ตอนแรกมีต้นไม้อยู่ต้นเดียวตอนนี้กลายเป็นป่าดงดิบแล้วเห็นไหม เดินแทบไม่ได้เลยใบไม้ขึ้นเต็มเลยโอ้โห การที่ต้นไม้จะโตได้ต้องเป็นฝนนะต้องมีฝนด้วยนะมันจึงจะโต นี่ โอ้ย เข้าบ้านเกือบไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนขอครับ ขวานก่อน2 อันนะ ปุ๊บ เอานะก็ ปุ๊บ ไปตัดต้นไม้ต่อ <laughs> ต้นไม้มีเยอะนะท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวเลย เดี๋ยวก่อน เราใช้วิธีการตัดกิ่งได้ไหม มันจะงอกต่อไหมถ้าเราไม่ตัดต้นตัดกิ่งอย่างเดียวอะท่านผู้ชมคิดว่ามันจะงอกต่อไหม มันจะขยายกิ่งต่อไหม ปึ๊บ ตัดกิ่งนะดูซิว่ามันจะขยายกิ่งต่อไหม เราจะได้ไม่ต้องปลูกใหม่ไง ตัดกิ่งมันไป โอ้โห ป่าดงดิบชัดๆเลยนะฮะ ปลูกแป๊บเดียวคืนเดียวโตเลย ฝน น้ำฝนมันทำให้ต้นไม้โตเร็วจริงๆนะแต่ฟักทองไม่เกี่ยวนะฟักทองไม่ยอมโต โตแล้วแต่ยังไม่ยอมเหลืองเลย เฮ้ยท่านผู้ชม ความหิวเหลือ2ขีดเว้ย เฮ้ยจะตายไหม เฮ้ยว่าแล้วโตเลย รอดตายเหมือนควายขวิดอีกแล้วโอเค โอ้ย ไม่ตายแล้วนะ ในวันที่3ใช่ไหม นี่ เฮ้ยรอดตายจริง รอดตายเหมือนควายขวิด ปลูกเมล็ดฟักทองต่อโอเค เมล็ดฟักทองหมดแล้วเดี๋ยวต้องไป คราฟต่อโอ้โหรอดตายเหมือนควายขวิดนะท่านผู้ชม โอ้โห ไป เอ้านี่ก็เขียวแล้วนี่เหลืองแล้วนี่โอ้โห โชคดีอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวขอกินก่อน1ลูกแล้วก็ คราฟอีกสัก1นะ เสร็จแล้วทำ คาดนะฮะ ที่ปลูกต้นไม้พรวนดินโอเค2อันดีไหมนะ ได้เลยได้เลย โอ้ อะ เหลือไว้ลูกก่อน ปลูกตรงไหนต่อ ดูให้ทั่วก่อนว่าฟักทองมันเหลืองหมดยังที่เราปลูกไว้ โอ้โห เฮ้ยตรงนี้ก็เหลืองแล้วท่านผู้ชมโอ้โหโชคดี โอ้ยเลเวลเพิ่มขึ้นด้วยเดี๋ยวก่อนจะปลูกฟักทองก่อน เมล็ดฟักทองตามืออย่าลืม สนับสนุนด้วยนะฮะ เฮ้ย พรวนดินได้ไหมเนี่ย พรวนดินได้โอเค ดูรอบๆนะฮะ ที่เราปลูกไว้ตรงไหนบ้างจำได้ไหม นี่ปลูกเลยปลูกให้หมด จะได้ไม่อดตาย อุ้ยพรวนดินก่อน นี่ไง เอานะ คิดว่าไม่น่าอดตายนะ เพราะว่าเรามีเมล็ดฟักทอง ที่เราปลูกไว้ตอนนี้กำลังออกลูกกันเหลืองอลามเลยว้าวออกอีกแล้วเห็นไหมท่านผู้ชม สุดยอดจริง ไม่อดตายไม่อดตาย เฮ้ย เอาอะไรวะ นี่ โอ้โห เดี๋ยวก่อนฮะ คราฟนี้ก็ได้ ฟึบ ปลูกต่อเลย ใกล้ๆแหล่งน้ำจะโตเร็วนะเมล็ดฟักทอง อืดดันออกไป มันขวางมันขวาง ปลูกเลย1-2 เมตร ว้าวกินฟักทองต่อ โอ้โห ไงต่อไงต่อ หาพื้นที่ปลูกเพิ่มไหมเดี๋ยวก่อนนะ ดูแล้วรู้แล้ว ถมดิน นี่ เป็นไงบ้างล่ะไอเดียแจ๋วไหม โอ้โห เห็นไหมล่ะ เฮ้ยไอเดียแจ๋วเว้ย เรามีดินเยอะ <laughs> โอ้ my god นี่ขยายพื้นที่เกาะ เฮ้ยทำไมเราเพิ่งคิดได้วะ ปึ๊บ อ้าวพังอีกแล้วเหรอเฮ้ยพังเร็วจริง ปึ๊บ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 ฟักทอง ปลูกตรงนี้หมดแล้ว หมดอีกแล้ว คราฟมาต่อสิ นี่ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันก็โต นะครับอีกลูกหนึ่งเอาไว้กินไม่เป็นไร โอ้โห อันนี้วันที่3นะปรากฏว่าเรายังเอาชีวิตรอดได้อยู่ นะไม่มีสัตว์ร้ายเราก็รอดตาย เราน่าจะมีปลามั้งไงเนี่ย เฮ้ยเราสามารถทำที่ดักปลาได้นะ จริงไหมท่านผู้ชม เฮ้ยจริงๆนะ เราทำที่ดักปลาได้นะเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหมดำน้ำดูก่อน มันมีอะไรโอ้โห โอ้โห จริงๆนะท่านผู้ชมจุดเนี้ยสามารถทำที่ดักปลาได้ เชื่อไหมแต่เราไม่มีเหยื่อนะสิ โอ้โหปลามันจะไม่เข้ามา อย่างน้อยถ้ามีเนื้อเน่าสักชิ้นก็ดีนะ เป็นเหยื่อล่อได้นะแต่เราไม่มีอะทำไงดีอะ <laughs> ไม่มีโอกาสได้กินปลาเลยใช่ไหม เกาะนี้ปลาก็ไม่ค่อยมีด้วย โอ้ จะมืดอีกแล้วท่านผู้ชม นะเดี๋ยวขอกลับที่พักก่อน ไม่เป็นไรฮะตอนนี้เรามีไม้เยอะแล้วเราสามารถสร้างบ้านข้างนอกก็ได้ไม่อยากอยู่ในรูแล้วนะอยู่ในรูจนเบื่อแล้วโอเคสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าสร้างบ้านกันนะ แล้วก็ถ้ามีไม้เหลือก็อาจจะสร้างสะพานไปอีกเกาะหนึ่งก็ได้ใช่ไหมท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์ให้กับพี่อู๊ดด้วยนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย